เกือกแล้วเกือกแล้ว ถ้ามีป้านี่หัวใจวายตายแน่นอน นะครับอยู่บ้านผมนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเอามาไว้กินอาหารธรรมชาติบ้างนะครับ เอามัดไว้น้ำทุ่งไร่ทุ่งนา นะครับ สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวพามาเยี่ยมซุ้มพลายแก้วพลายมอสนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะย้าย สำมะโนครัว ออกจากตรงนั้นแล้วนะครับเพราะว่าเอามาให้กินตามธรรมชาติอยู่ บ้านผมนี่แหละครับ เดี๋ยวพารับชมตอนนี้นะครับ ว่ามามีเชือกไหนบ้างนะครับ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็น แมคโคร เอามาตอนไหนละเอียด ตอนเช้า เดินมาหรือว่าไง เดินมาเลย ตักเลยตักเลย นี่แหละครับบรรยากาศบ้าน ผมนะครับ ชุดก่อนนั้นเอามา2ตอนนี้ก็เอามาอีก2ครับเป็น4เชือก อาหารธรรมชาติเยอะแยะนะครับตอนนี้ ตามทุ่งนาเห็นคน พยายามเอาออกกันหลายนะครับพ่อแม่พี่น้องเส้นทางไอ้วังทะลุก็เต็มนะครับ คนเอา สั่งไปให้อยู่นำทุ่งนากัน เพียบเลยนะครับเพราะว่าให้เขากิน ต่อเข่าต่ออย่างบ้างนะครับ มีลมน้อยหนึ่งนะครับ ย่านเขาย่านจม <laughs> มีไอ้นี่ ขี้ต้มว่าไงนะมีขี้ต้มนะครับ อาบน้ำละ หนุ่มขุนแผน เย็นหนาว ตอนนี้ได้ยิน มีแต่ สุ่มแนวเลยนะครับรอบข้าง เดี๋ยวต้องแนมเบิ่งว่ามีอยู่ตรงไหนบ้างนะครับพายแก้วเถ่าพวกนั้น แก้วไอ้งาตัดนะครับต้องรอเบิ่ง เกือกแล้วเกือกแล้ว ถ้ามีป้านี่หัวใจวายตายแน่นอน น้ำบ่ค่อยลึกปานใดนะครับ นิ่งแล้วนิ่งแล้ว มีทายอีก คุณแผนนะครับนี่หนุ่มคุณแผน จัดเต็มเลย ไม่อยากลุกอีก ต้องใส่ความ สามารถนะครับ เพราะว่า อยู่บนหลังสางนะครับ อยากเล่นต่อ ไปอุ้ยติดขี้ต้มนั่นน่ะ ขี้ต้มน่าจะเลิก ไปแล้ว นี่แหละครับ พามาเยี่ยมมารับชม นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีก ตัวต่อไปว่าอยู่ไหนกันบ้างนะครับแต่อยู่บริเวณรอบๆนี่แหละ นะครับ แมคโคร หนึ่งเชือกอยู่ห่างไว้ครับตัวนี้หัวร้าย <laughs> แต่มีควันนั่นน่ะตาเลใส่เลย ทันว่ามาอยู่นี่ คือเป่งขึ้นแท้ อ้วนขึ้นเลย เดี๋ยวตามหาพายแก้ว กันนะครับ
อ๋อนี่พายแก้วเท่าอยู่นี่นะครับ พายแก้วงาตัด โทรศัพท์เจ๊ไม่ได้ที่เห็น แก้วไอ้นั่นนะ บ่ หนึ่งสองสามสี่เฉียบพอดี
เจอพายหมอดพายหมอดอยู่นู่นนะครับ อยู่บ้านหลังสีชมพูแหละ นี่พายแก้วเท่านิ่งเหลือเกินนะครับนี่สุดยอดแห่งความนิ่ง พายแก้วงาตัดนี่นะครับหลายคนบ่ทันเห็น อยู่นี่นะครับอยู่บ้านผมนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเอามาไว้กินอาหารธรรมชาติบ้างนะครับ เอามัดไว้น้ำทุ่งไร่ทุ่งนา นะครับ มื้อเช้าเขาเดินมากี่เชือกสองเชือก
สอง
ท่าน
ธันวากับ แมคโคร
แมคโคร จุไอ้คุณแผนได้ซั่น
นี่
บ่
ก็มา กินดีๆแล้วไม่ชอบ อยู่ดีๆไม่ชอบ
นี่นะครับพามาเยี่ยมมารับชมซุ้มพลายแก้วพลายมอสนะครับ ตอนนี้มาทั้งหมด4อยู่บริเวณบ้านผมนี่แหละครับ ก็ยังว่านะครับเพราะว่าตอนนี้หน้าเกี่ยวข้าวเพราะว่าทุ่งไร่ทุ่งนาก็ แบบโล่งนะครับก็เลยได้ เอามากินอาหารตามธรรมชาติ
ขึ้นงานเรียบเลย
ขนาดหนาวแล้วนี่ อากาศเย็นแล้วนะครับไม่พี่น้อง
ตอนเช้าไม่ค่อยอยากกิน
บ่ ส่วนมากกินตอน เย็น
เย็นกินนนทำมันอยู่ป้าก็กินกันว่างว่างวัน
เนี่ยครับแต่ก่อนก็สิอยู่ไอ้สระประจำนะครับ ประจำอยู่ตรงนั้น เร็วๆนี้มีแห่ยัง
ไม่รู้
อ๋อ
แล้วแต่
แล้วแต่ควานเจม ตอนนี้ควานเจมก็
มีมาบ้าง
ควานเจมก็น่าจะเอาพายแก้วง่าแหลมนะครับ ไหนอยู่ใกล้ กว่าเพื่อนเขา ซึ่งที่เฒ่าแต่ สง่าเหลือเกินนะครับ
ถอยถอย
คุ้นนะครับนี่
ถอย ถอยถอย
ไปกลับลังกลับลัง
นี่นะ
ไปแล้วไปแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยว มองหาพายแก้ว อีกนะครับหนึ่งเชือกว่าอยู่ตรงไหน <laughs> ข้ามทางไว้อีกบ่ ปาดติโท รู้สึกว่าจะเอาไว้ใกล้กว่ามูนะครับ
ลงลง ลง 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 ลง
พายแก้วพายแก้ว บริเวณคุ้นเคยครับเส้นทางนี้เดินประจำนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนสมัย เด็กน้อย สมัยเลี้ยงควายนะครับแต่บ้านผมก็บ่ได้ เรียกเข้ามาเลี้ยงควายนะครับเลี้ยงควายนะครับ เลี้ยงงัวไปสั่นนะครับ หนุ่ม ขี้ดื้อของเรา โยกหัวมันนี่คือ แนมดู แน่นขึ้นนะครับเบิ่งดู หนาขึ้นเลย อย่า นิสัยไม่ดี เก็บเอา เนี่ยครับธันวาอีกหนึ่งเชือก ว่าเก็บสบายใจเลย โอ้มานี่แปลกตา มากนะครับเพิ่งมามือเดียวเองนะนี่ มึงแน่นทองแน่นปึ๊ดเลยนะครับนะ นี่ผูกยาวบ่ได้ครับ เดี๋ยวเล่นนะครับ เพราะว่าเขายังเด็กหน่อยอยู่ พลายแก้วบ่รู้ไปอยู่ปองไหนล่ะหาบ่เห็น โอ้นู่น ดื้อแล้วดื้อแล้ว เชือกพลายแก้วงาใหญ่งาสวย ไปกินน้ำเรียบร้อย ไอ้ผู้วิสัยนี่ล่ะ อ๋อ เนี่ยครับ กินน้ำเรียบร้อยแน่นขึ้นนะครับมาอยู่นี่แน่เบิ่งแน่นขึ้นเลย ได้กินอาหาร ดี มี ไปเลยลุยเลย เออลุยเลย มองไหน เออมองไปสวนยางอ่ะ เออลองไปเบิ่งเลย ผูกโลด นี่ครับตามธรรมชาติ นะครับเบิ่ง เขียวนะครับพวกหญ้าพวกหยังก็ให้เขาได้เก็บกินตามสบาย นะครับ โอเคนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องพามาเยี่ยมรับชมซุ้มพลายแก้วพลายมอสนะครับตอนนี้ก็ย้าย มาอยู่บ้านผมจนเกือบหมดแล้วนะครับตอนนี้มีอยู่4เชือก คือแก้ว2แก้วแล้วก็ ธันวาแล้วก็ แมคโครนะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยอยู่ข้างหลังก็เป็นธันวานะครับมาแค่มือเดียวแต่แน่เบิ่งอาการเขาแบบท้องแบบ หนาแน่นขึ้นนะครับเบิ่ง สุดยอดโอเคครับมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ FC จากภูเก็ตนะครับสำหรับค่าอาหารเลี้ยง พังพลอย ไอ้สร้างหางกุดนั่นแหละครับที่ผมแวะเวียนเข้าไปหาประจำนะครับ แต่ เรื่องอาหารต้องรอ ไอ้วันตลาดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ประมาณวันอาทิตย์หรือวัน ตามที่เคยบอกนะครับจันทร์ พุธ ศุกร์ แล้วก็อาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นคาบๆให้เขาไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ให้หมดเทื่อเดียวนะครับต้องทยอยให้เทื่อละนิดเทื่อละน้อยตามมื้อนะครับโอเคมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องพามาเยี่ยมมารับชม ซุ้มพลายแก้วพลายมอสตอนนี้ก็ย้ายมา กินธรรมชาติอยู่บริเวณบ้านผมแล้วนะครับมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ